สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็นำเข้าสู่ช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านครับสำหรับวันนี้นะครับผู้พันก็มีเทคนิคที่จะมา บอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเนี่ยครับใช้แผ่นพลาสเตอร์ในการที่เราจะแปะแผลนะครับก็ท่านผู้ชมหลายคนคงเคยชินกับการแปะแผลแบบเดิมๆนะครับก็วันนี้ ผู้พันมีวิธีมาแนะนำที่มันอาจจะสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ผู้ชมนำไป ทำได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปชมเลยครับ สำหรับ แผ่นพลาสเตอร์นะครับ นี่ หลายคนสมมุติเราเป็นแผลที่บริเวณนิ้วตรงนี้ นะครับ เวลาเราแกะแผ่นพลาสเตอร์มานะครับ ท่านผู้ชมก็จะ สมมุติตรงนี้เป็นแผลนะครับก็จะ แปะพลาสเตอร์ตรงนี้เป็นแผลนะครับ แล้วก็จะแปะ ไปแบบนี้ แบบนี้ นะครับ เวลาเราเคยชินแปะอาการอย่างนี้ นะครับ เนี่ยครับ ปลายตรงนี้มันจะยุ้มๆแบบนี้ นะครับ เขาความเคยชินของเรานะครับที่แปะอย่างนี้แต่ นะครับมีวิธีที่แปะ อาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่านี้ นะครับ ก็นี่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแปะวิธีนี้กันดูนะครับ นี่นะครับ ก็ท่านผู้ชมใช้กรรไกรนะครับ ตัด ครึ่ง บริเวณตรงนี้ นะครับทั้งสองด้านนะครับ แปะ แบบนี้นะครับนี่ได้แบบนี้นะครับเราก็เป็นแผลตรงบริเวณด้านนี้ เราก็แกะพลาสเตอร์ครับ เราก็จะแปะไปแบบนี้ นี่นะครับ ไอ้ที่เรา ตัดไว้ เราก็นำนี่ครับ แปะฝังลงมาแบบนี้ นะครับ อันนี้ที่เราตัดไว้แล้วก็ กากบาทลงมาแบบนี้ นะครับ เห็นนะครับ กากบาทเฉียงมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็นำตัวนี้แปะ แบบนี้ นะครับที่เราตัดไว้แล้วก็ แปะเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับตรงนี้ นะครับที่ มันจะยุ้ม นะครับ อ่ามันก็จะสะดวกแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็จะแปะง่ายขึ้น นะครับก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย นะครับนี่ก็เป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับที่เรา ใช้แปะแผล นะครับส่วน ถ้าเรานะครับเป็นแผลบริเวณตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมก็จะใช้ ความเคยชินก็จะแปะแบบนี้เลย นะครับ นี่ ก็จะแปะแบบนี้ นะครับ ซึ่ง นะครับเมื่อเราแปะแบบนี้เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เราทำงานนะครับเราก็งอข้อพับเนี่ย มัน ไม่สะดวก นะครับเวลาเรางอแบบนี้ นะครับ ก็มีวิธีการนะครับที่เราจะแปะ ดีกว่านี้ นะครับ เราก็ แกะพลาสเตอร์ครับ ก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมก็ ตัดครึ่งนะครับ เหมือนตะกี้นะครับ ตัดครึ่งแบบนี้ นี่นะครับ อ่าเราก็ลอกครับ นี่นะครับก็ถ้าเราเป็นแผลตรงข้อพับบริเวณตรงนี้ เราก็แปะไปเลยครับ นี่ แบบนี้ นะครับ อ่าเมื่อ แปะแบบนี้ นะครับ เราก็ นี่ครับ แยกตรงนี้ออกมานะครับ แยกตรงนี้ออกมา สำหรับตรงนี้แยกขึ้นมาบนนี้นะครับอันนี้เข้ามาปิดทางด้านนี้ นี่ครับ ก็จะทำให้เกิด ช่องว่างบริเวณตรงนี้เวลาเรางอนิ้วนี่นะครับ มันก็จะงอได้ง่ายนะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับมันก็จะงอง่ายขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันจะไม่โดนแปะทับนะครับมันจะมีช่องว่างนี้ให้เราไว้สำหรับงอนิ้ว แล้วก็ ในการแปะแบบนี้ก็จะสะดวกแล้วก็ ทำงานง่ายขึ้นนะครับแบบนี้เลย ก็เป็นวิธีการดีๆนะครับที่ผู้พันนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมในการที่เรา แปะพลาสเตอร์แบบนี้นะครับก็จะได้สะดวกแล้วก็เรียบร้อยนะครับที่สำคัญนะครับก็สามารถใช้งานนิ้วหรือทำงานได้คล่องขึ้นนะครับก็เป็นวิธีการดีๆนะครับเคล็ดลับดีๆที่ นำมาฝากท่านผู้ชมในการแปะแผลแบบนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ จากพันเกษตรชาวบ้านนะครับก็วันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผู้พันด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ